อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
โอลิมปิกลียงออกแถลงการยืนยันว่าได้รับอนุมัติจากลีกให้ดำเนินการซื้อนักเตะในตลาดเดือนมกรา ก่อนหน้านี้ลียงโดนองค์กรตรวจสอบการเงินสโมสรฟุตบอลฝรั่งเศสตรวจสอบสถานะทางบัญชี โดยสื่อแดนน้ำหอมระบุว่ามีโอกาสที่จะโดนลงโทษ กระทั่งจอห์นเทคเตอร์เจ้าของสโมสรได้ดำเนินการหาเงินทุนและนำหลักฐานไปแสดง เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ทำให้ล่าสุดผ่านการอนุมัติเพื่อดำเนินการเสริมทีมได้ตามเดิม ทั้งนี้ลียงเสนอเม็ดเงินที่เพิ่มขึ้นจากการขายนักเตะหน้าร้อนที่ผ่านมา เก้าสิบสี่ ล้านยูโร รวมถึงการขายแฟรนไชส์ ที่คาดว่าจะได้เงินเพิ่มอีก ห้าสิบสาม ล้านยูโรในอนาคตเป็นหลักฐาน แม้จำนวนหนี้หลังปรับโครงสร้างยังมากถึง สามร้อยแปดสิบห้า ล้านยูโร กระนั้นเจ้าของทีมก็แสดงหลักฐานชัดเจน ทำให้ถูกอนุมัติเพื่อดำเนินการในตลาดซื้อขายตามเดิม วันเดียวกันนั้นเลกิฟและ ไอ เอ็ม ซี รายงานว่า โอ แอม มีแผนเสริมทีมครั้งใหญ่ในตลาดหน้าหนาว โดยเล็งใช้เงินประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบห้า ล้านยูโรเพื่อดึงนักเตะมาช่วยหนีตาย อินเตอร์มิลานอาจต้องขยับตัวเร็วหากหวังคว้าตัวเตียกูจาโร่ เพราะตอนนี้ยูเว่กับแอตเลติโกมาดริดพร้อมเข้าหานักเตะในเดือนหน้าทันที ก่อนหน้านี้มีรายงานว่างูใหญ่แสดงความมั่นใจในการดึงจาโร่มาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว เพราะสัญญาของนรัฐโปรตุเกสกับริวจะหมดลงช่วงจบฤดูกาล ด้านกาเซตตาเดลสปอร์ตรายงานสถานการณ์ของงูใหญ่อาจไม่ดีขึ้น เพราะตอนนี้ยูเวนตุสกับทัพตาหมีแอตเลติโกมาดริดพร้อมลงสนามปาดหน้าในเดือนมกรา ด้านลิวพร้อมปล่อยจาโร่จากทีมเช่นกันเพราะที่ผ่านมานักเตะได้รับบาดเจ็บพักยาว แถมตอนนี้ผู้เล่นคนอื่นก้าวมาทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม คาดว่าม้าลายกับตาหมีพร้อมยื่นข้อเสนอให้ลิวพิจารณา รวมถึงสัญญาส่วนตัวนักเตะที่อาจเทียบเท่ากับของเนรัสซูรี่ นอกจากนี้อยู่ที่อินเตอร์จะปรับท่าทีเข้าหากองหลังรายนี้หรือไม่ หรือยังคงยึดมั่นคว้าตัวหลังจบฤดูกาล ยูเวนตุสไม่ปิดโอกาสปล่อยตัวเรนานยิดิตแต่ต้องได้เงินประมาณ สี่สิบ ล้านยูโรเป็นข้อแลกเปลี่ยน สื่ออังกฤษลงข่าวก่อนว่าอาร์เซนอลสนใจยูดิตพร้อมเข้าหานักเตะเพื่อดึงไปทำงานในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม ล่าสุดตุโตสปอร์ตบอกว่าเบียงโคเนรี่ไม่ปิดโอกาสปล่อยยูดิตออกจากทีม แต่ต้องอยู่บนเงื่อนไขได้เงิน สี่สิบ ล้านยูโรเป็นข้อแลกเปลี่ยน ด้านยูดิตย้ายจากบาเยิร์นไปเล่นให้กับยูเว่แบบไร้ค่าตัวเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสอง ทำให้ยูเว่พร้อมเจรจากับทีมที่สนใจหากได้ราคาที่เหมาะสม อยู่ที่ทีมต่างพร้อมจะทำตามเงื่อนไขหรือไม่ เพราะดูเหมือนยูเว่อยากได้เงินเพื่อไปเสริมทีมในอนาคตโดยเฉพาะแดนกลาง แต่ยูเว่ก็พร้อมเก็บยูดิตไว้ใช้งานต่อไปหากไม่มีทีมไหนทำตามข้อเรียกร้อง